Goody Day Cafe อยู่ใจกลางเมืองเพชรบูรณ์ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงครับ นี่เป็นห้องอาหารครับ อ่า สวยๆเงียบมากครับ สงบดี ก็มีสระน้ำพุสะอาดสะอ้านมากครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งก็คือ มันจะมีสไลเดอร์ให้สำหรับเด็กๆเล่น แล้วก็มีตะข่ายให้ปีน ให้เด็กได้เล่นได้ออกกำลังกาย อ่า สวยมากครับ ส่วนที่เห็นด้านหน้านะครับ โซนนี้เป็นคาเฟ่ครับ ก็สั่งเครื่องดื่มจากจุดนี้ได้เลย นี่ครับ โซนให้เด็กๆวิ่งเล่นออกกำลังกาย